แล้วก็ลุก ค่อยๆ ย่าง แล้วก็ขึ้นสะพานไป แล้วขึ้นสะพานไป ขึ้นไปเรื่อยๆ ค่อยหันหน้ามา ไปสุดพุ้นละ ย่างกลับมาบัด ย่างแบบนางแบบ ค้ำเอวมับ <laughs> เอา เห็นนางแบบเขาย่าง แตะๆ ดอกใหญ่กว่าหน้าอีก ทุนย่างไปซ้าย
ไปทำไม
ซ้ายมือ บ่จักซ้ายจักขวากูละบัด นี่ซ้ายเขานี่
ซ้ายเจ้าของแต่ว่า
ก็มีร่มให้ด้วยตัวนี้ ฮะ
ไปชิงช้า
ไปพี่ล่ะ เดินไปข้างหน้าด้วย เดินไปจุดที่ว่าเอาหน้าสวมนะ หาหยัง มา เดินลงไปนี่ ย่างไปข้างหน้า อุ้มเอาตู้นี่กลับนี่
เด็กน้อยตกเฮือนคอหัก จะสิตาย เด็กน้อยเมาอยู่หน้าบ้านนายก
เสียง
แดด แดด
เฮ็ดคลิปลงยูทูบนี่
ร้อน
ไปถ่ายรถ ไปเฮ็ดสวนต่อ
ไปปลูกต้นกล้วย
เออ เอา
ร้อน
คลิปยาว 4 นาที จบ